นี้ผมจะมาสอน วิธีสมัครนะครับ กับเว็บนี้นะครับ วิธีสมัครวิธีแรกนะครับ เมื่อท่านคลิกลิงก์ใต้ล่างแล้ว ท่านจะ เจอกับหน้านี้นะครับ ให้ท่านกรอกข้อมูลทั่วไปนะครับ สิ่งที่ท่านต้องมีคือเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อจะรับ OTP นะครับ กรอกไปอันแรกนะครับ อันที่สองก็กรอก ID Line นะครับ แล้วก็ สร้างรหัสผ่าน 2 อันให้เหมือนกันนะครับ ส่วนชื่อตรงนี้ ท่านใส่ชื่อที่ อยู่ในบัญชีนะครับ ต้องเป็นชื่อบัญชีของคุณนะครับ เอาไว้ฝากเอาไว้ถอนนะครับ เมื่อกรอกชื่อนามสกุล เลขที่บัญชี เลือกธนาคารเสร็จแล้ว ให้ท่านกดสมัครได้เลยนะครับ เมื่อท่านสมัครแล้วนะครับ ท่านก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบนะครับ มันก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้ท่านใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ท่านสมัครไว้เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะมีอยู่ 4-5 รายการนะครับ คือฝากเงิน ถอนเงิน พันธมิตร ลองเล่นดาวน์โหลด ดาวน์โหลดนี่คือแอปนะครับ แต่สำหรับท่านที่ เพิ่งสมัครเข้ามาให้ท่านมาเข้าที่คำว่าเข้าเล่นเกมนะครับ พอท่านกดเข้าเล่นเกมปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ท่านไปเปลี่ยน ชื่อ ID เกมนะครับ ให้กด ไปที่ตรงนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ มันจะมีให้กรอก เปลี่ยนชื่อเข้าเล่นเกม ได้เลยนะครับ น่าจะกดอันแรกนะครับ นี่ครับ มันจะมีให้กรอกนะครับ เปลี่ยน ID เข้าแอปนะครับ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็เอาไปเข้าในแอปนะครับ ที่เหลือท่านก็ ดาวน์โหลดแอปได้เลยนะครับ วิธีดาวน์โหลดแอปท่านก็กดไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้น แล้วท่านก็ดาวน์โหลดไปเลยครับ แค่นี้ครับ ท่านก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ